รับบ้านทุกคนอาทิตย์มี้สาติกเฮ็ดแปกปกติสติกนีก่อนมูนบ่แต่ว,ว่าต่างแต่อาทิตย์แล้วละที่สาติกเขาใจก็คือว่าทุกทุกมือที่สติกอันนี้นะหัวหน้าเราทุกนาทีหัวหนา้นาจดหมดก็คือตอนนี้มีสซาติกแล้วมีสิบนะอ่สิบุ่โมงเลทหมายความว่าสติกอันมีสิบุ่โมงละติดลบอยู่บนเ,เดียร์แต่บุมีแต่สติกคนเดียวทุกคนเป็นแต่ว่าทุกคนเขายามบอกเขาใจสติก สติกบล็อกเคสแหละต่ยังบ่เข้าใจเถอสติกแบบก็เลยว่าเริ่มปฏิบัติการปฏิบัติการเอา,เอาเอาเวลาลหละก็คือว่ามือละสิบห้านาทีก็เอาแล้วก็เลยอาทิตย์นี้ทุกคนสิแ็กใจแเป็นยังสติกล่ะเลิกสากกอนมู่ความจริงสติกแล้วอยาปกตินะสติกท้าเวลาเบื่อมื่อี้ฝนตกเมื่อี้เสี่ยงตายมือี้อันอย่างสติกออกจากห้องแหงมานสามห้านาทีสติกสีหลอกเมื่อวาน เวลาพอบอที่า h โอ้พวทุกคนฟ้าลมเต้นบลอกเด็กแวนมานี่ถุกบล๊กกันมเนเล่นเล่นยังสิบบุตรนั่งรถสิบบุตรนรถวันนี้ปิดโทรศัพท์ไลยทุกคนเมื่อกี้สติงมาก็บุตรนั่รถเราปิดประตูแล้วสักทีว้าสติงว้า เออเ <laughs> สี่ยงเพราะว่าบ้านนี้ตรงตองออกเจ้าคงแหมมาประมาณสาวสามโมงสาวเพราะว่าท่นที่บ่มือันนี้เพราะฝนตกเลยสินะเอเอเฮกบตายบบตายดอกท่านโบท่านลถกับสีห้าขั้วไปส่ง <laughs> แต่กระสนุกนาทุกคนนะชีวิตชีวิตที่สูส้ชีวิต ทุกคนเห็นคันหอมเซาติก,กมันฝืบฝืบเยอะเงี้ยมั้งคันหอมมันเห็นน้อยน้อยคันหอมบ่มีแห้งมันฟุดๆเสินะเออเวลามีลมมาแห้งแล้วมันสิปิวโอ้ยไปยังโอ้ยเห็นขับรถถ้าเห็นขับรถได้ไปกับที่ก็ต้องท่ารถโอ้ยนี่หนักเซาติกคิดว่าชีวิตสาติกสองพันสี่ร้อหกสิลงตัวคำว่าลงตัวณนะที่นี้ก็คือว่า จอมมม่มีไปมีไมมีไปมีกรงดุยมีโลดศีนาเออลยนกอะลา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 จชีวิตธรรมดาคือคนอุ่นเท้าตอนนี้ชีวิตยังบวลงตัวเลยยังอ่าเปลี่ยนทางเปลี่ยนเส้นทางก่อนวันนี้มันเ้าเลยโบเรนี่หลบหนายปันปันผา ติดเหตุการณ์เสาที่บันทิดห่างหายบันทิดห่างหายบุมีไผยออกจากบ้านมีจิลลี่มองดูบรรยากาศเรื่องนี้เศรัวไปฮักไปดูต้นลูกดูต้นดูดูต้นกขวานี่นี่แหละสีสันของสีน่ะสีสันของสีิแต่รถเมื่อกี้โอ้ก็บุทันรถทั้งบุทันรถไหมสีเด็ดโทหักขวบไปฮักเพราะว่าอันรถบัสแล้วมันมาทุกเอ่อ นึ่งสิบโมงทุกคนถ้าสถติบสท,ท่นลบนี้สมมติว่ามันมาสาม,มาโมงครึ่งกันบอกรึเปลแต่สี่โมงครึ่งเลยจะมาสินะทุกๆสิบโมงถ้าเป็นบันทิดแ,แล้วทุกส่งสิบโมงฮอน์บานเลยโอ้อปล่อนเลยนะหลุสิตรมหัววันไหนบางคนเห็นข่าวเวลามีลบ รถกระบะของอแฮมรถตโตเรกอนสติกแล้วมาขี่เส้นนี้นี่นะสติกยางกับรถก็ะบะมียังอ้อมๆแต่อ้อมๆแต่แถวนี้นี่ยหัวบานแล้ว <c oughs> จั๊กจกักอันจักบานเสาสติกห้าปลายรถนี่กับประมาณเขื่อนคือ,คอกับจั๊กของแฮมมาหาอัน

กันนิชมันดิสบายดีมาพิชอีเมโซเด็ดดีสบาดีป่ะสบาดีเลยสบัยดีสบายดีฮึ่มเมื่อยเมื่อเมื่อยมากแล้วกันมันสดชื่นหัวใจสักบูมชีวะเลยคนมีลุกสีหูเนาะมันสดชื่นหัวใจมันแบบมันมีความสุขแบบนี้ในใจนะ

พัวบูเชดคลิปยังบูเช็คลิปยังพอโนที่เกยจบอเห็ดคลิปถ้าเห็ดคลิปเดี๋ยวยูทูบเขากะซีนันงักิปเกสเกเบเบผัวเห็ดอาหารเห็ดอาหารกำลังอุ่นอยู่นอุ้ Maintenant, on la couche? Là, non, maintenant. Après qu'il qui ouais. euh, fait caca fin la journée. de déjà. Non, hein? euh, fin la journée? Oui. Après qu'il dîner. Oui. Bon, papa, Bon, il est la suite. Qu'est-ce que Papa, c'est là. c'est papa. Où est papa? Elle est parti. Ah, que tu as les caniers. Trouvez papa. Et la canière. Les Laisse. papa. Laisse papa. pour aujourd'hui? สไสาวเซนหรมือหรอมือหรอหรอหาอหรทิรอหรอหมอหอหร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 อนรอหรอหสินรอหอ,อหหราหรอเร็นทอหเบิรอหรอหรออา อาหารค่อยปุกอจะใส่อุเบนเชอรอใช่ไมโครเวฟบดได้มือที่สองก็มือที่สามกับทรงพรมนี่เชยู่บนเห็ดเลี้ยงลูกไร่ข้าออีสากว่อ่ะเพราะว่าค่อยพุงงามนูนอันลูกไร่ข้า เดียคนเดียวหลายกวัวหมูกว่าไหมเซบิซาเนาะตุงตายหุบซัก Tu ne penses même pas, je sais ce que tu vas faire. Ne oh, mets pas de craie sur la tête de papa. Ici, ici. Si, ici Tu as les craies, j'ai dit, sur le tableau. Non Tu veux que je mette à la poubelle les craies Ou que je mette la à la poubelle

Tous les semaines, mercredi. Non, non, non. Attends, okay, à non, là ça on la pas caché ouais, le ah, long. <laughs> Allez, là, là, là. Ah, Voilà, il est au Il est au Ah, ah, Oh. Oh, oh. oh. oh c'est toi qui mal, c'est lui que jeté. C'est pas toi, c'est Non, désolé, madame,